อยากทำ AudioBook คุณต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะเดี๋ยวพิวจะแชร์จากประสบการณ์จริงนะที่พิวได้มีโอกาสไปช่วยโค้ชท่านหนึ่งนะพิวได้มีโอกาสเข้าไปช่วยงานให้กับโค้ชชาร์ปอิคิไกโค้ชนะคะเพื่อนๆดูจากรูปนี้ได้เลยนะพิวจะเข้าไปช่วยในการตัดต่อคลิปเสียงนะคะขั้นตอนแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมตัวข้อแรกเลยนะคะเราต้องมีหนังสือนะคะเพราะว่าการทำ AudioBook หมายถึงว่าเป็นการอ่านรายละเอียดเนื้อหาในหนังสือนะคะสำหรับขั้นตอนที่2นะคะเราก็ต้องเตรียมเนื้อหาให้พร้อมนะคะเพื่อว่าในวันที่เราอัดเสียงเราจะได้ไม่สะดุดระหว่างการที่จะอ่านรายละเอียดในแต่ละตอนนะคะสำหรับขั้นตอนที่3นะคะเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์สถานที่นะคะอุปกรณ์ก็อย่างเช่นไมค์ก็คือต้องเป็นไมค์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะข้อ2ก็เป็นแอปที่เราต้องการใช้บันทึกเสียงภายในมือถือของเรานะคะแล้วก็3ก็เป็นสถานที่ก็อย่างภายในบ้านของเรานะคะแต่ถ้าเราทำแล้วทั้งหาไมค์ก็แล้วมีแอปบันทึกเสียงก็แล้วใช้สถานที่ในบ้านก็แล้วแต่คุณภาพเสียงก็ยังไม่โอเคส่วนนี้นะคะก็แนะนำให้ไปเช่าห้องพอดแคสต์นะคะตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวพิวจะแชร์สถานที่ที่พิวไปช่วยโค้ชในโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆดูจากคลิปได้เลยนะขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ต้องเตรียมอย่างโน้ตบุ๊ก MacBook ไปด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องไปเชื่อมต่อกับเจ้าตัวบันทึกเสียงที่ทางโรงแรมได้เตรียมไว้ให้เรานะเพื่อนๆดูจากรูปภาพได้เลยนะคะแล้วก็ภายใน ห้องพอดแคสต์นะคะเขาก็จะมีไมค์มีที่วางอ่านเอกสารให้เราด้วยนะคะแล้วก็รวมไปโต๊ะต่างๆเดี๋ยวเรามาฟังจากโค้ชอิคิไกนะคะว่าเขาจะพูดมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
โค้ชชับซาบซึ้งใจมากและตื้นตันและอยากจะขอบคุณบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการบันทึก audio ค่ะ คือนะคะน้องปิ้วนะคะ ซึ่งเก่งมากเรื่องไอทีเขาช่วยนะอยู่เบื้องหลังแล้วก็ดูแลเรื่องขั้นตอนของการตัดต่อ audio นะคะแล้วก็การใส่เพลง audio ขึ้นไฟล์ audio นะจนทำให้งาน audio ออกมาสมบูรณ์แบบค่ะนะขอบคุณนะน้องปิ้วมากๆเลยนะคะ โค้ชชับนะคะขอขอบคุณนะในฐานะผู้เขียนหนังสือเปลี่ยนจิตสร้างชีวิตปาฏิหาริย์ที่จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์หมอชาวบ้าน ตอนนี้ยอดจองนะคะมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทะลุเป้าที่เราตั้งไว้นะคะขอบคุณทุกๆคนแล้วนะหลายท่านไม่ทราบนะคะว่าครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะคะที่โค้ชชับกับสำนักพิมพ์หมอชาวบ้านร่วมมือกันค่ะนอกจากหนังสือเล่มที่เราเห็นอยู่นะคะเรายังมีสิ่งที่เรียกว่า digital book นะคะก็คือเป็นหนังสือที่เป็นอยู่ในดิจิตอลแล้วก็มีคลิปวิดีโอของโค้ชชับและอีกตัวหนึ่งคือ audio book ค่ะเราต้องขอขอบคุณมากๆที่หนังสือคนก็ชื่นชมมาก คนก็ชอบและ audio มีคนบอกชอบ audio มากๆชอบฟังเสียงโค้ชชับมากๆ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 ยาวเหยียดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อนคนไหนที่อยากจะมี AudioBook Podcast เป็นของตัวเอง แล้วก็อยากมีทีม อยากมีคนช่วยตัดต่อคลิปเสียงนะฮะ ก็ทักมาคุยกับ Pew ได้นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆก็เซฟคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลังได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเม้นถามอะไรเพิ่มเติมก็เม้นถาม Pew ได้เลยนะ